แม่ยา
ไม่ สองเตียง มีเตียงหนักสี่เตียง
อยู่
มีเวลาเยี่ยม เวลาเยี่ยมมีเที่ยง ว่าแผลใหญ่พอได้ผ่าตัดขาเนาะเอาเชื้อออก
อืม
อิหยังตอดบ่รู้ อิหยังตัวอิหยังตอดแล้วก็บ่รู้แล้ว ตัวนี้ไต่ตอดขา ตอดขาเรา
เป็นแผล
ตอดมือ แรกคือวันพุธของขาสุด เพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวอิหยังตอดเพิ่นก็บี้ตาย
ไม่รู้ ผมก็เลย คนเขาหรือเปล่า เป็นจ้างอยู่ของจ้างเทศบาล
นั่งตลาด
จุ่มเพื่อ ไม่จุ่มเพื่อ
อันนี้วันเสาร์
แง่
หนูก็บ่รู้กันว่าแต่เทิงเราเป็นเบาหวาน
ตอนวันศุกร์มันเป็นแบบซ้ำๆประมาณฝ่ามือ
มันซ้ำว่าแม่เอียงเพราะว่ามันไตขึ้นมา
กัดมือไหน
น่ะ
ไปตัดหญ้าหน้า
มือจ้าตัดหญ้าน้ำเลยงานเทศบาล
กำลังทำงานอยู่เนาะ
ก็จะเวลาแบบเพิ่นอาจจะมี
แล้วยังแบบ มันก็เจ็บขาเราอยู่มัน อะไรนะมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ย่างก็ย่างดีๆ
แกมีไข้ค่ะ หนาวสั่น แต่แกคิดว่าแกเป็นไข้ธรรมดา แกก็ไม่ได้มาหาหมอ แกก็ซื้อยากินธรรมดา ค่ะแค่นั้น แล้วก็ วันต่อมาแกก็เริ่มปวดขา ขามันเริ่มช้ำนะคะ ก็ช้ำช้ำมาจนพามาหาหมอ จนหนัก
เกิดจากอะไร
สาเหตุ ก็น่าจะแมลงค่ะ เพราะว่าแกบอกว่าแมลงแกกัดแมลงกัดขาแกแล้วแกก็บี้ตาย แกหนูก็ไม่รู้ว่ามันตัวอะไร ตะขาบตัวเล็กหรือเปล่าเขาก็สันนิษฐานกันอย่างนั้น หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถามพ่อพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เพราะแกบี้ตายในกางเกงเลย แกไปตัดหญ้าแล้วทีนี้มันไต่ขึ้นมาในขากางเกงแกใส่ขายาวนะแล้วมันก็ไต่ขึ้นมาแล้วแกก็บี้ตายขากางเกงมันกัดแกแล้ว
เริ่มเจ็บป่วยมานานหรือยัง
คะ
เริ่มมีการเจ็บป่วยมานานหรือยัง
แบบไหนคะถ้าเป็นโรคประจำตัวแกก็มีนานแล้ว แกตรวจพบมาน่าจะ โรคประจำตัวน่าจะประมาณตั้งแต่อายุ43 44รู้แกเริ่มตรวจรู้ว่าเป็นเบาหวาน
แล้วช่วงที่เข้าโรงพยาบาลงวดนี้
เอางวดนี้ก็ เพิ่งจะมาเข้าวันอาทิตย์ก็ทรุดไปเลย แต่ คือพวกหนูมาน้องอ่ะก็กลับมาวันศุกร์ แกก็ยังแค่มีอาการแค่เป็นไข้แกบอกแกเป็นไข้แกปวดหัวเฉยแกไม่ได้แล้วแกก็มีรอยช้ำที่ขาคือปวดขาที่โดนกัด แค่นั้น แล้วพอวันเสาร์มาให้แกไปหาหมอแกก็ไม่ไปน้องบอกนะ แล้วก็วันอาทิตย์ ก็บอกไปแล้วรอบนึงก็บอกยังไม่ไปหรอกพอมาอีกแล้วไปบอกแกสองรอบนะรอบที่สองแกบอกแกก็ค่อยๆเดินกระเพกคือแกปวดอะแกไม่ไหวแล้วอะ ให้บังคับไปหาหมอ พอไปหาหมอที่อำเภอยางตลาด โรงพยาบาลอำเภอ หมอก็บอกอาการหนัก เนี่ย เขาก็ใส่ ก่อนที่จะใส่ท่อแกก็ยังพูดยังคุยได้อยู่นี่เขาก็ใส่ท่อหายใจให้แกแล้วก็ส่งมาเลย ส่งด่วนมากาฬสินธุ์เลย
ไง
อาการแกก็หนักต้องใช้เครื่องพยุงไว้เพราะว่าแก ร่างกายแกช่วยตัวเองไม่ได้ ต้องใช้เครื่องใช้ยากระตุ้นไว้ความดันแกต่ำ ค่ะ
คุณหมอบอกว่าเป็นโรคอะไรครับ
คือมันติดเชื้อในกระแสเลือด ทุกอย่างมาจากเชื้อที่ขาที่แกเป็นมันติดเชื้อ มันลามเข้ากระแสเลือดแล้วมันก็ทำให้ทุกอย่างรวนไปหมดแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนเข้ามา มีไตวายแล้วก็ตับแข็ง ค่ะ
ล่าสุดไปเยี่ยมพ่อกี่โมง
ตอนเที่ยงค่ะ
ได้บอกอะไรพ่อไหม
ก็บอกว่าให้พ่อสู้ๆนะอย่าดื้อกับหมอแกก็เป็นคนดื้อเนาะบอกอย่าดื้อกับหมอหมอพูดอะไรก็ฟังให้สู้รีบออกมาจะได้ไปรับปริญญาน้อง เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวก็บอกแก รีบออกจากโรงพยาบาล ค่ะเป็นคนนิสัยดีค่ะคือเพื่อนฝูงแกรักแกหมดเลยแกเป็นคน คือนิสัยดีชอบแบ่งปันมีแต่คนรักคนไข้แกค่ะ เมื่อวานเพื่อนก็มาเยี่ยมเยอะเพื่อนที่ทำงานเขาก็มาเยี่ยมเยอะ นิสัยดี ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้อยากให้มีอภินิหารเกิดขึ้นจริง
ก็อยากค่ะมีปาฏิหาริย์นะก็อยากให้มันเกิดขึ้น แล้วก็อยากให้แกอยู่กับเราไปนานๆอ๋อก็อยากให้แกสู้มาถึงขนาดนี้แล้วเราก็ต้องสู้ต่อไปค่ะสู้ให้ถึงที่สุด เท่าที่แกตัวแกยังไหว ค่ะ
ใช้สิทธิ์เลย
ชื่อบัตรทองค่ะ 50 บาททอง
ชีวิตความเป็นอยู่ตอนนี้ของพ่อถือว่าลำบากไหมหรือว่า
ก็ มีลำบากไม่ลำบากบ้างอะค่ะแกก็แกอยู่ของแกแบบใช้ ก็ถือว่ากลางๆอะค่ะ มันก็มี วันมีมีวันไม่มีอะเนาะทำงานค่ะ แกอยู่กับ ยายค่ะเป็นแม่ยายของแก เนี่ย